คุณแม่แตงโมกับกระติกคุณเชื่อใครคุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า2คนนี้พูดในมุมมองที่แตกต่างกันมากๆนะครับในส่วนของคุณกระติกที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็บอกว่ายืนยันนะครับว่าคุณแตงโมเนี่ยไปปัสสาวะที่ท้ายเรือแล้วตกเรือไปนะครับส่วนคุณแม่เนี่ยก็ได้ข้อมูลได้หลักฐานชิ้นสำคัญมานะครับแล้วก็มองว่าคุณแตงโมเนี่ย มีการโดนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจนะครับแล้วก็ไปนั่งหน้าบึ้งอยู่ท้ายเรือนะครับซึ่งตรงนี้ ก็เป็นมุมมองที่ต่างกันนะครับมาดูฝั่งของคุณกระติกก่อนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อนะครับคุณกระติกเนี่ยไม่ได้เห็นนะฮะคุณกระติกไม่ได้เห็นซึ่งคนที่อยู่กับคุณแตงโมคนสุดท้ายคือคุณแซนนะครับซึ่งคุณแซนเนี่ยนะฮะบอกว่าคุณแตงโมจับขาสองข้างเอาไว้ก่อนที่จะพลัดตกลงไปเพราะว่าทำธุระส่วนตัวคือการฉี่แล้วก็มีการ คุณกระติกเนี่ยสันนิษฐานนะครับว่ามีการแหวกนะฮะมีการเขาเรียกว่าแหวก bodysuit หรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งผมไม่ทราบว่ามันแหวกยังไงเพราะผมก็เป็นผู้ชายไม่รู้ว่ามันแหวกได้ไม่ได้นะครับซึ่งคุณกระติกบอกว่าปกติเขาจะใช้วิธีแบบนั้น นะครับอันเป็นการสันนิษฐานแล้วคุณกระติกเองก็ไม่ได้เห็นตอนที่คุณแตงโมตกว่าตกลงไปยังไงนะครับแต่คนที่อยู่คุณแตงโมเป็นคนสุดท้ายคือคุณแซนนะครับและคุณแซนก็ยืนยันว่าตกไปเพราะว่าทำธุระแล้วจับขาแล้วเผลอลื่นหรืออะไรก็ตามแต่ตกลงไปจริงๆก็ยืนยันว่าเป็นการ ปัสสาวะแล้วตกลงไปนะครับส่วนของคุณแม่เองได้หลักฐานชิ้นสำคัญมาก็หลายคนก็อาจจะยังไม่ได้เห็นหลักฐานเต็มๆรวมถึงตัวผมด้วยผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของสำนวนคดีไปนะครับมันมองได้สองแง่ในเรื่องของคุณแม่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญและมันเป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้มีการเฟกขึ้นมาเนี่ยนะฮะคือหลักฐานของคุณแม่เนี่ย มันเป็นหลักฐานการคุยไลน์กันของคนที่ของหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือนะครับที่เป็นผู้ชายนะฮะ ก็ นั่นแหละฮะถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็ต้องสืบกันยาวนะครับว่าสรุปแล้วมันเป็นอะไรยังไงแต่อีกหนึ่งสิ่งที่มันอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันคือ มันอาจจะเป็นไลน์ที่เฟกขึ้นมาเพื่อกุเรื่องนี้นะครับคือถ้าเกิดว่ามันเป็นไลน์เฟกเนี่ย มันจะทำให้คนเนี่ยยิ่งเข้าใจผิดกันไปเข้าไปใหญ่นะฮะ แต่ตรงนี้มันมองได้สองมุมไงแต่หลายคนผมเชื่อว่าภาวนาให้มันเป็นแชทลับจริงๆเป็นเรื่องจริงนะฮะรวมถึงตัวผมเองผมก็ยังไม่สามารถจัดได้เลยว่าเฮ้ยสรุปว่าคุณกติกพูดจริงหรือพูดไม่จริงหรือว่าคุณแม่พูดจริงอยู่แล้วแต่สิ่งที่คุณแม่ได้มาอันเนี้ย มันกลัวว่าผมกลัวว่ามันจะเป็น สิ่งที่คนแบบเฟกมาอะไรเงี้ยแต่คุณแม่บอกว่าคนที่ส่งมามันน่าเชื่อถือได้ผมก็โล่งใจในระดับหนึ่งว่า มันน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับยังไงตรงเนี้ยลองตามดูดีลองหาข้อมูลดูดีนะครับทุกคนครับคิดเห็นยังไงเชื่อใครก็คอมเมนต์มานะครับ